จำลองหิมะครับจากอังกฤษนะฮะโตเฮดนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาติดหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับ ส่วนซ้ายมือนะครับ เราจะสร้างศิลปะนะฮะของแต่ละประเทศ ตรงนี้มีสี่ประเทศด้วยกันนะครับ อมองมองหอคอยด้วยนะฮะหอคอยนะครับก็จะมีสีขาวในอินโดนีเซียนะฮะอินโดนีเซีย
ตูดแล้ว
ไทย พม่า ลาวนะครับตามลำดับ เพราะว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเป็นหนึ่งในอาเซียนนะครับ เตรียมพร้อม ที่จะเข้าสู่ สิบ ประเทศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ทางเหนือมาเจอเหนืออีกทีนะครับ ตรงนี้นะฮะนี่คือหอคำหลวงต้นแบบนะครับ ที่เราสร้างที่นี่ก่อนนะฮะแล้วก็ไปสร้างที่เชียงใหม่พืชสวนโลกนะครับ
ว่านั้นแนวโอเวอร์เลย ว่าแนวโอเวอร์เลย
บริเวณนี้เข้าสู่บรรยากาศของเรือนเพาะชำต้นไม้นะครับ สวนเมืองนกมีต้นไม้เยอะทีเดียวนะฮะ ตอนนี้รวบรวมสายพันธุ์ต้นไม้ได้นะครับ ประมาณ สองหมื่น สายพันธุ์
หายหมดเลย เดือดร้อนเลย
อันนี้คือจมจะก็ จม มันมีตีระบายของอีกเว้นหน่อยเนาะอยู่บ้านก็จมได้ นี่มีตีระบายมีกาดนัก ทปปสนักเนาะ
ทีนี้เราก็มีตะบองเพชรนักนะครับ ตะบองเพชรซ้ายมือนะฮะชื่อในไทยว่าลีลาวดีหนามนะครับ มาจากหมู่เกาะมาดากัสการ์
จะเปลี่ยนเนาะ โอ้ชวนชมเนี่ยมันถึง
มันซูมเลยนี่
ดอก
ส่วนบริเวณนี้อลังการมากทีเดียวนะครับที่เรามีชวนชมนะฮะ
การสร้าง ชวนชมนะฮะ
ชวนชมที่นี่เรามีเยอะนะครับตอนนี้กำลังออกดอกสวยๆนะฮะชวนชมก็ชอบความร้อนชอบแดดนะครับ ถ้ามีฝนตกเยอะๆเนี่ยดอกจะไม่ค่อยมีนะฮะ มีแต่ใบอย่างเดียว แต่ถ้ามีแดดหลายๆวันเนี่ยดอกจะบานสะพรั่งเลยนะครับ ส่วนขวามือเรือนเพาะชำตะบองเพชร
โอ้วางให้เนาะ
มีนักนะครับตะบองเพชรตรงนี้แล้วมีอยู่ประมาณสามร้อยสายพันธุ์ครับตะบองเพชรนะฮะ จากประเทศที่มีทะเลทรายเยอะๆนะครับก็จะเป็นเม็กซิโกแอฟริกาเซาท์แอฟริกา มาดากัสการ์ ก็มีเยอะนะฮะ
น่าจะเดินสามวันไป
เพราะวันนั้นต้นนั้นแปลกนะ แล้ววันหลวดดัก
อันนี้กัญชานะครับ
ดักเลยเหรอ มันปลูกใหม่กันเนี่ย ปลูกใหม่กับบอนไซ
อันนี้
มันเป็นอันเนี้ยสวนส้มอ่ะ
ขายครับ
บอนไซอ่ะ มันอาจจะมาปลูกใหม่
ประเทศไหนปลูกในเสรีอะไอ้นิวซีแลนด์เนาะ
ดอก
เอาแม่ไปปลูกที่บ้านเนาะ อันนี้ต้นเนี่ยต้นพุกเนี่ย
ปาล์มนี่ก็แปลกขนาดมาเนาะ ใช่ปาล์มคนปะ
ปลามันนักก็
โอ้นี่เป็นผลแล้วนะแก่แล้วกัน น้ำอย่างมัน มันจะเป็นน้ำมันจะ
ปาล์มที่เป็นผลสองข้างทางตรงนี้นะครับเรียกว่าปาล์มเคราฤาษีนะฮะ
เราที่สี่เขาขวัญปาล์ม
ก็ก็มาไกลนะครับปาล์มกลุ่มนี้เขามาจากโน่น ประเทศคิวบานะครับ
อุ้ย
เยอะเลยเขาเนี่ย
ปาล์ม เขาหรือสี
เขาหรือสีเขาเนี่ย
เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจากเชียงราย ผมอยากให้ทุกท่านได้ลงชมสวนตะบองเพชรและก็ถ่ายภาพด้วยนะตรงนี้สวยมากทีเดียวเราใช้เวลาตรงนี้นะครับประมาณสิบนาทีนะฮะ ขวามือใช่ไหมครับดังนั้นก็จะไม่ไป